บัดนี้ ครูบาลาหมู่เฮาต้านตังหลายไป ครูบาสอนเป๋นสัจธรรมหื้อเฮาตังหลาย ได้ฮู้ได้หันว่า ชีวิตมนุษย์คนเฮา บ่ว่าจะเป๋นพระเจ้าพระนาย บ่ว่าจะเป๋นศรัทธาญาติโยม บ่ว่าเป๋นคนเฒ่าคนแก่ ละเด็กละอ่อน คนหนุ่มคนก๋ำ เสี้ยงตี้สุดก็เถิงตี้เชิงตะกอน คนเฮาทุกคนเกิดมาบนก๋องดิน ทำมาหากิ๋นบนก๋องเงิน ทุกขณะเฮาปากั๋นเดินสู่ก๋องปอน นอนบนก๋องไฟเป๋นสัจธรรมครูบา ได้ ทุกท่านเน้อ ตี้ได้มาร่วมส่งสการตานคาบ ส่งสการครูบาเป๋นครั้งสุดท้ายในวันนี้ ตี้นั่งตังหน้าพระเจ้าพระสงฆ์ขอนั่งลงก่อนเน้อ ขอนั่งลงครับ ตุ๊เจ้าก็นั่งตังหลัง ตุ๊เจ้านั่งตังหลัง จินดาแก้วแหวนเจิงติ่ง จ๊างม้างัวควาย บันทึกเชิงตะกอน มอดไหม้ด้วยเสียงอัน มอดไหม้ด้วยไฟตี้เผาผลาญ ศรัทธาอยู่ใก้ก็ถอยก่อนเน้อ ถอยออก ถ้าบ่ถอยก็ฮ้อนนะ การประชุมเพลิง ถวายเพลิงสังขารธาตุขันธ์ ครูบาน้อยมหาปายญาณวิชัย ในค่ำของคืนวันนี้ ก็มาถึงที่สุด กราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของครูบาพระสังฆเจ้าทั้งหลาย อันมีหลวงป้อ พระเดชพระคุณหลวงป้อท่านเจ้าคุณพระราชศาสนาภิบาล เจ้าคณะจังหวัดน่าน พร้อมกับพระมหาเถระครูบาอาจารย์หลายตนหลาย